ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เกจิดังกัมพูชาประกาศรวมพลคนเขมรบุกตาเมือนธมปะทะม็อบไทยค่ะ ตาเมือนธมเดือดแน่ค่ะพระเขมรตัวตึงโพสต์เชิญชวนคนเขมรให้มาเผชิญหน้าคนไทยที่ปราสาทตาเมือนธมค่ะเปิดภาพม็อบคปทนัดรวมตัวแล้วณอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะจากกรณีที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะได้ให้สัมภาษณ์หลังเสร็จสิ้นการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือว่า บี จี ซี นะคะว่าทุกฝ่ายเนี่ยให้ถอยกลับไปอยู่จุดเดิมลดการเผชิญหน้าแล้วก็เลี่ยงปะทะค่ะโดยเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะอาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีค่ะได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุบอกว่าอีสานใต้รวมพลชาวอีสานใต้บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนัดรวมพลให้กำลังใจพลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคที่สองและกำลังพลยืนหยัดปกป้องอธิปไตยของชาติปราสาทตาเมือนธมไม่ฟังคำสั่งถอยของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่สุ่มเสี่ยงต่อการเสียดินแดนเหมือนกรณีเขาพระวิหารเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ อนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดี จังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่งก่อนหน้านั้นค่ะนายพิชิตชัยมงคลค่ะแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปท.ค่ะได้โพสต์ Facebook ระบุบอกว่าออกยากลาโหมภูมิธรรมเวชยชัยสั่งย้ำเพื่อให้ลดการเผชิญหน้าจึงสั่งย้ำอีกครั้งให้ถอนกำลังทหารจากปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์ใครเผชิญหน้าใครภูมิธรรมย่อมรู้ดีทหารกัมพูชาข้ามแดนมาหาเรื่องทหารไทยในพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมซึ่งเป็นของประเทศไทยนะทหารกัมพูชาจะมายั่วยุทหารไทยแล้วก็เรียกร้องให้ไทยถอนกำลังทหารในการประชุม จี บี ซี ที่ผ่านมาออกยากลาโหมภูมิธรรมกลับเล่นด้วยสั่งถอนทหารตามเขาแม่ทัพภาคที่สองท่านก็ไม่ยอมวันนี้ออกยากลาโหมจึงสั่งถอนทหารอีกรอบสรุปท่านออกยากลาโหมภูมิธรรมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมประเทศไทยหรือกัมพูชากันแน่เราถอยทหารเท่ากับเรายอมรับว่าพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมกัมพูชามีสิทธิ์สั่งการได้เท่ากับเราเสียดินแดนครับออกยากลาโหมภูมิธรรมท่านจะขายแผ่นดินดังนั้นพี่น้องจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดใกล้เคียงนะฮะในวันจันทร์ก็คือวันนี้ค่ะวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวางณเวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะและเขายังบอกว่าผมจะไปร่วมกับพี่น้องหรือเราต้องขึ้นไปยังปราสาทตาเมือนธมด้วยประชาชนเองเจอกันที่สุรินทร์ครับนะแล้วก็ล่าสุดวันนี้นะวันที่ สิบสอง พฤษภาคมค่ะคปท.ก็มีการรวมพลไทยไม่เสียดินแดนที่อนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะขณะที่ทางเพจกรุงเทพวันนี้ค่ะได้มีการรายงานนะบอกว่าวันนี้ พระตัวตึงเขมรผู้เป็นเจ้าของเทือกเขาพนมดงรักก็ยังโพสต์เชิญชวนคนเขมรให้มาเผชิญหน้าคนไทยที่ปราสาทตาเมือนธมขอเชิญทุกท่านไปร่วมอวยพรให้มันหน่อยนะแล้วก็มีการแนบลิงก์เอาไว้นะก็เรียกว่าขณะนี้ค่ะดุเดือดกันทั้งประชาชนและก็ฝ่ายทหารกันเลยทีเดียวนะซึ่งจะเป็นอย่างไรต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารายงานให้ทราบกันอีกครั้งนะคะหากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ